สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีเรื่องมาเล่าให้ฟังในขณะที่ป้าโอ๊ตยังมีอารมณ์ที่ upset นะคะ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า upset ก็คือมีอารมณ์ที่ไม่ปกติ <laughs> เป็นอะไร รู้สึกอารมณ์หมองหม่นเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้มาขอกำลังใจทุกคนนะ มาเล่าให้ฟังเพื่อจะสร้างกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ประสบภาวะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน ใครที่เพิ่งมาดูนะคะป้าโอ๊ตทำความสะอาดห้อง Airbnb นะคะ สถานที่ที่โอ๊ตทำเนี่ยขับรถไปประมาณ 20 นาทีมีหลายๆห้องนะคะโอ๊ตจะไม่เล่ารายละเอียดให้ฟังในวิดีโอนี้นะ ถ้าคุณสนใจคุณต้องไปดูที่อัลบั้มนะคะ ดูที่ playlist ทำงานในอเมริกานะโอ๊ตทำไว้หลายวิดีโอเลยนะคะโอ๊ตทำงานที่นี่เนี่ยโดยประมาณคร่าวๆนะ 2 ปีครึ่งนะโอ๊ตเริ่มทำตั้งแต่ธันวาคมปี 2018 ช่วงก่อนคริสต์มาสเล็กน้อยนะโอ๊ตไปดูวันที่มาว่าจำไม่ได้หรอก ก็ตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีคอมเมนต์จากลูกค้าที่มาพักเนี่ย 2 ครั้งที่ไม่ดีก็คือเป็นลบปกติเวลาเราทำสิ่งใดต่างๆ แล้วต้องการมี feedback จากคนที่เขามาใช้บริการเนี่ยนะ ก็จะมีทั้งดีและไม่ดี มันมีแค่2อันคือบวกกับลบนะโป๊ดเนี่ยได้ลบมา2ครั้ง ลูกค้าครั้งแรกจำได้ เจอเส้นผม 3 เส้นอยู่บนเตียงอ่ะแล้วครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยโป๊ดยอมรับว่าเป็นความผิดของโบ๊ทนะโบ๊ทอะไปทำความสะอาดห้องแล้วโบ๊ทอะเปิดตู้เย็นเห็นแล้วแหละว่าตู้เย็นสกปรก แล้วโบ๊ทก็ไปทำอย่างอื่น ถูห้องถูห้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทำทุกอย่างเหมือนปกติคือเนี้ยบอะโบ๊ทจะตั้งใจทำงานมากๆแล้วทำความสะอาดอะทำละเอียดมากกว่าทำที่บ้านตัวเองอีกนะ เพราะว่าโบ๊ทไม่อยากได้คอมเมนต์ที่ไม่ดีจากลูกค้า เพราะว่าจะเสียกำลังใจ เพราะเวลาทำอะโบ๊ทก็จะกึ่งๆว่าฉันต้องทำให้ perfect อะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่ perfect นะ ครั้งนี้เนี่ย ลูกค้าเขา ก็ส่งข้อความมาที่เจ้าของแล้วก็ภาพถ่ายด้วยโบ๊ทเห็นแล้วโบ๊ทก็นึกได้ว่าลืมทำตู้เย็นแต่อย่างอื่นทำหมดแล้วนะโบ๊ทก็ขอโทษเจ้าของเขาไปว่าลืมจริงๆ แต่ห้องอื่นๆที่ทำวันเดียวกันก็ไม่มีปัญหานะมีห้องนี้แหละแล้ววันนี้ตอนเช้า เจ้าของเขาก็ส่งข้อความเป็นภาพถ่าย ข้อความที่ลูกค้าส่งมาอีกทีนึงคือน่าจะเป็นคนที่เขามาจองห้องเพื่อจะให้คนที่ทำงานในบริษัทเดียวกันเพราะว่าเคยมีลักษณะที่เขาเป็น พยาบาลคือเหมือนกับเป็นหน่วยงานที่ส่งพยาบาลที่ส่งไปตามสถานที่ต่างๆมาพักนะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆลักษณะเดียวกันแต่จากที่อ่านแล้วเนี่ย คนที่เขาอยู่ห้องนะตอนนี้เป็นผู้หญิงเป็นทนายความนะเขาบอกว่าเขาแปลกใจมากเลยอะที่เห็นห้องสภาพเป็นอย่างนี้โป๊ตฟังแล้วไม่ได้ฟังคืออ่านแล้วอะทำให้ตัวเองรู้สึกแย่มากๆไงเพราะว่า เป็นความรับผิดชอบของตัวเองแล้วตัวเองทำหน้าที่บกพร่องอะนะอันนี้คือความรู้สึกของโอ๊ตไงเขาก็เขียนอีกว่าหลังจากที่ ทำความสะอาดตู้เย็นเองแล้วเนี่ย ยังจะเจอผ้าปูที่นอนที่ไม่ซักอีกโบ๊ทยืนยันนอนยันตะแคงยันเลยว่าโบ๊ทเปลี่ยนทุกชิ้นบอกกับเจ้าของแล้วโบ๊ทก็บอกไปว่า you ก็รู้ว่า I ทำงานกับ you มาเป็นยังไงถ้าเกิดว่าชีไม่พอใจเนี่ย you หรือไม่ก็ส่งพนักงานอีกคนที่เขาเป็นช่างแล้วเขาทำพาร์ทไทม์นะ ให้ไปดูแลเขาแล้วกันนะ <laughs> แล้วทางเจ้าของเขาก็ส่งข้อความมาว่าอย่าทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ย ให้โอ๊ตรู้สึกไม่ดีเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งดีนะที่ลูกค้าคอมเมนต์มาเราจะได้ตรวจเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นโป๊ก็บอกว่าแต่ฉันรู้สึกแย่มากเลยฉัน upset มากเนี่ยโป๊บอกว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะเพราะฉันทำเต็มที่แล้วแล้วสิ่งที่ฉันลืมฉันก็ยอมรับแล้วไงแล้วเสร็จโป๊ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพักแล้วเพราะลืมเช็คอีกทีว่าวันนี้มันมีห้องที่ต้องไปทำเขาก็เลยบอกว่าอ๋อสัปดาห์นี้อยู่จะไม่มาทำแล้วใช่ไหมเนี่ยวันนี้มันมีห้องทำความสะอาดนะมันก็เลยบอกอ๋อมันมีเหรอมีไปคือจะเอาตังค์ไง <laughs> สิ่งที่ป้าโอ๊ตจะบอกทุกๆคนก็คือป้าโอ๊ตอะไม่ได้เก็บความรู้สึกที่มันแย่เอาไว้แค่นั้น <laughs> คือมันเป็นตอนแค่ที่อ่านข้อความพอคุยกับเจ้าของเสร็จเรียบร้อยก็หายแล้วเพราะว่า เจ้าของเขาดีมากเลยไงเจ้าของบอกว่าคอมเมนต์แบบนี้ดีแล้วเพราะทำให้เราเนี่ยจะได้ระวังในการทำงานครั้งต่อไปไงอย่าทำให้ตัวเองอะรู้สึกว่าเราเป็นคนทำผิดเพราะเราไม่ได้ผิดหรอก คนเราก็มีหลงลืมกันได้ เขาบอกโบ๊ทตั้งแต่เมื่อวานที่โบ๊ทบอกเขาว่าโบ๊ทลืมเช็ดตู้เย็นอะแต่ห้องอื่นไม่มีปัญหาเพราะเมื่อวานนี้ทำทั้งหมดอะ4อพาร์ตเมนต์5ห้องนอน เขาก็บอกเขาอะเข้าใจเพราะว่า you ทำเยอะเกินกำลังของ you ไงเพราะปกติเนี่ยโบ๊ทจะทำเต็มที่ก็3ห้องไงแต่เมื่อวานนี้จริงๆแล้วมันมีแค่ห้องที่ต้องทำจริงๆอะมีแค่2ห้องแล้วก็มีลูกค้าออกก่อนเวลาแล้วก็ลูกค้า เหมือนกับว่า เข้ามาแทรกอะไรประมาณนี้แต่โบ๊ทจำไม่ได้แล้วมันเกิดเหตุอะไรมันก็เลยกลายเป็นว่าโบ๊ทมีห้องทำเพิ่มขึ้นมา อีกไง เขาก็บอก ไม่เป็นไร คราวหน้าเราก็ทำให้ดีขึ้นเขาพูดอย่างนี้โบ๊ทก็หาย <laughs> อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บนะคะตรงนี้ก็อยากให้ชี้ให้ทุกคนที่ประสบภาวะแบบนี้นะ คือถ้าเราเนี่ย ทำแล้ว เราทำเต็มที่แล้วไงมันก็มีพลาดพลั้งบ้างแล้วคนที่เขาทำงานร่วมกับเราหรือเป็นหัวหน้าเราเนี่ย เขาไม่ได้มาต่อว่าเราคือไม่ได้มาโยนขี้ให้เราไม่ได้มาซ้ำเติมไม่ได้มาด่าเราอย่างเงี้ย เราอย่าไปเสียใจหรือเรารู้สึกแย่กับตัวเองนานนักคือมันต้องรู้สึกแย่เพราะเราอะมั่นใจว่าเราทำดีเต็มที่แล้วไงแล้วมันก็ยังพลาดไปได้ไง เราอย่ารู้สึกแย่นานเพราะคนอื่นอะเขาไม่ได้ว่าเราเลยเพราะฉะนั้น <laughs> เราก็อย่าว่าตัวเองนะเราแย่แป๊บเดียวตอนที่มันเกิดเหตุอะแล้วหลังจากนั้นอะเราก็ หายซะแล้วก็เก็บไปว่าครั้งต่อไปเนี่ยฉันจะต้องรอบคอบมากขึ้นนะ เท่านี้จบ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ